สวัสดีค่ะ ไมค์กัญญฉัตรฝนมณีนะคะ วันนี้ไมค์ก็มากับกล้อง Panasonic Lumix GF9 ตัวนี้นะคะ เป็น mirrorless ตัวใหม่ล่าสุดจาก Panasonic นะคะ ที่มีการพัฒนาฟังก์ชันต่างๆ มากมายเลย แล้วเจ้าตัวนี้นะคะ ก็มีฟังก์ชันที่น่าสนใจเยอะมาก และที่สำคัญนะคะ เหมาะกับสาวๆ ที่รักในการถ่ายรูปค่ะ โดยเฉพาะสาวๆ ที่ชอบเซลฟี่นะคะ และตอนนี้นะคะ ไมค์ก็อยู่กันที่ร้านเอมี่นี่เลยที่พระรามเก้าซอย สี่สิบเก้า นะคะ ที่เลือกร้านนี้ก็เพราะว่าร้านนี้เนี่ยมีแสงธรรมชาติที่ค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็เป็นร้านที่โล่งโปร่งสบายที่สำคัญเนี่ยอาหารน่าทานมากนะคะ แล้ววันนี้ไมค์ก็จะมาถ่ายรูปที่ร้านนี้กัน รูปจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเราต้องไปรอดูกันค่ะ สวยค่ะ <laughs> แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงตัว body ของกล้อง GF9 กันนะคะ แล้ววันนี้ค่ะไมค์ก็ได้ตัวสีส้มมานะคะ ซึ่งกล้องเนี่ยมีน้ำหนักเบามาก เล็กมากนะคะ ของจริงเนี่ยเหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างเรามากๆนะคะ ที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมเราจะไม่แบกกระเป๋าใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็จะแบกกระเป๋าเล็กๆซึ่งอันนี้มันพกพาสะดวกมากนะคะ ง่ายมากเลย แล้วก็กล้องรุ่นนี้เนี่ยมีสีสีด้วยกันนะคะ ก็จะมีสีดำ สีชมพู สีเงิน แล้วก็สีส้มนะคะ นี่เรามาเริ่มกันที่ body กันก่อนเลยดีกว่านะคะ การดีไซน์นะคะ ก็แตกต่างไปจากเดิมแค่นิดเดียวค่ะ ตรงนี้ก็จะตัดเรียบหมดเลยนะคะ ก็จะทำให้ดูเรียบหรูมากยิ่งขึ้น ปุ่มกดแล้วก็แป้นหมุนนะคะ ก็ยังมีเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ที่พิเศษไปมากกว่านั้นนะคะ เราก็จะมีตัว โฟร์ เค ติดอยู่ข้างบนกล้องด้วย กล้องรุ่นนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นกล้อง mirrorless รุ่นแรกของ Panasonic นะคะ ในตระกูล จี เอฟ เนี่ยที่มี โฟร์ เค นะคะ ดีมาก อ่ะ เรามาต่อกันที่ตัวหน้าจอนะคะ ก็เป็นหน้าจอ สาม นิ้วทัชสกรีนค่ะ ก็เหมือนเดิมเลย สามารถฟลิปขึ้นมานะคะ แล้วก็ถ่ายเซลฟี่ได้เหมือนเดิม อ่ะ แล้วก็ส่วนด้านล่างนะคะ เราจะมาพูดถึง เอส ดี card กัน ก็จะเป็น micro เอส ดี card นะคะ เล็กมากนะคะ อันเดียวกับที่เราใส่ในโทรศัพท์มือถือของเราเลย ก็ติดเข้าไปนี่ สะดวกสบายมากจริง เหมาะกับผู้หญิงอย่างเรามากนะคะ ชอบ ชอบมาก อ่ะเรามาพูดถึงคุณภาพของภาพถ่ายที่ได้กันบ้างนะคะ ภาพถ่ายที่ได้เนี่ยก็จะมีความคมชัดแบบ โฟร์ เค เลย เพื่อนๆอาจจะงงใช่ไหมว่า โฟร์ เค เนี่ยคืออะไร โฟร์ เค ก็คือเราจะได้ภาพที่ชัดกว่าภาพปกติถึง สี่ เท่าเลย แล้ว โฟร์ เค เนี่ยก็มีทั้ง โฟร์ เค Photo โฟร์ เค Video นะคะ หรือแม้กระทั่ง โฟร์ เค Selfie แล้วความพิเศษของ โฟร์ เค Selfie นะคะ คือการกดต่อหนึ่งครั้งนะคะ เราก็จะได้ถึง สามสิบ เฟรมเลย อันนี้ก็เหมาะสำหรับ เอ่อ เวลาคนเซลฟี่แล้วเผลอหลับตาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราได้ สามสิบ รูปใช่ไหม แล้วก็จะเลือกรูปที่ดีที่สุด หนึ่งใน สามสิบ เนี่ยมา อ่ะ คุณเราอาจจะงง เดี๋ยวทำให้ดู กดปุ่ม โฟร์ เค ตรงนี้นะคะ ปึ้ม แล้วก็จะมี โฟร์ เค Burst โฟร์ เค Burst Start Stop นะคะ แล้วก็ โฟร์ เค Pre Burst อันนี้ แต่เราจะเลือกแบบ Start Stop ละกัน นี่ก็เอาอย่างนี้ขึ้นมาเลย พร้อมถ่าย ได้แล้ว แล้วก็จะมาเลือกรูปกัน คือจริงๆ ถ้าสมมติว่าอยากเลือกมากกว่าหนึ่งรูปก็ได้นะ ในหนึ่งเฟรมเนี่ย หลังจากที่บอกความพิเศษของการเซลฟี่ของกล้องตัวนี้ไปนะคะ นั่นก็คือ โฟร์ เค Selfie นั่นเอง แล้วถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากได้ผิวที่เนียนกว่านี้ เราก็ยังมีโหมด Soft Skin เนี่ยให้ปรับถึง สิบ ระดับเลยนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าใครอยากมีผิวที่เนียนมากขนาดไหนก็เลือกเลขที่เยอะมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง ถ่ายให้เพื่อนๆดูกันดีกว่า นี่ เอาขึ้นอย่างนี้นะ ตัว Soft Skin นะคะ ก็จะอยู่มุมขวาบนเลย แล้วก็จะเลือกสักสามละกัน ปานกลาง นี่ อ่ะ อ่ะ ถ่ายให้ดู หนึ่ง สอง โอ้โห นวลมาก สิวเสวนี่หายเลยนะคะเนี่ย ไม่ต้องไปหาหมอสิวแล้ว กล้องตัวนี้นี่เอาอยู่นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยยังไม่พอใจในความสวยของตัวเองนะคะ เราก็ยังมีโหมด Beauty Retouch นะคะ สามารถปรับแต่งหน้าตัวเองเหมือนแต่งหน้าให้สวยมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เข้าไปที่นี่เมนูนะคะ แล้วก็ Playback อย่างงี้ก็เลือก Beauty Retouch ก็จะได้รูปนี้นะคะ แล้วเราก็เลือก Set อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งตื่นนอนเนาะ ไม่อยากแต่งหน้าเสียเวลา ก็สามารถใช้กล้องตัวนี้แต่งหน้าได้เลยในกล้อง มันก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือกเยอะมากนะคะ ทาปากซะหน่อย ทีนี้เห็นไหม ปากแดงเลย แต่งตาก็มีนะ หนังตาละกัน โอ้ สวยงาม อยากหน้าเรียว ไม่ต้องไปหาหมอฉีดโบท็อกซ์ให้เสียเวลานะคะ เราเลือกมาสักระดับสามแล้วกัน หน้าเล็กลงเลย อันนี้รู้สึกพอใจในหน้าตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็กดโอเค นี่ yes นี่มี before after ให้ดูด้วยนะคะ สวยค่ะ นี่ ต้นไม้คมแฟลร์มากแสง มาถึงความพิเศษของรุ่น GF9 รุ่นนี้นะคะ นั่นก็คือโหมดเซลฟี่พาโนรามานั่นเอง จะบอกว่ามีรุ่นนี้รุ่นแรกเลยนะคะ โหมดนี้ค่ะก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบเซลฟี่นะคะ แล้วก็อยากให้เห็นพื้นที่ background ด้านหลังนะคะ หรือว่าคนที่ชอบเซลฟี่กับเพื่อนเยอะๆเนี่ย ถ้าเราถ่ายเนี่ยหน้าเพื่อนเยอะๆมันก็จะแบบล้นจอใช่ไหม บางคนก็อาจจะแบบเห็นแค่ครึ่งเดียว แต่ว่าอันนี้ค่ะไม่ต้องกลัวเลย เราสามารถเก็บภาพเพื่อนทุกคนได้ครบเลยนะคะ ไม่ยาก มีโหมดก็แค่ปรับอย่างนี้นะคะ หมุนข้างบนค่ะ มาที่โหมดพาโนรามานะคะ แล้วก็ flip จอขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เริ่มถ่ายได้เลย นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ background แบบ ชัดมากเต็มด้วย ไม่ยากไม่ยาก มาอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจของตัว GF9 ตัวนี้นะคะ นั่นก็คือโหมด Post Focus นั่นเอง ก็โดยปกติทั่วไปนะคะ ก่อนที่เราจะถ่ายรูปเนี่ย เราก็ต้องเลือกโฟกัสก่อนถูกไหมแล้วค่อยกดชัตเตอร์ แต่ว่าความพิเศษของเจ้าตัวนี้นะคะ นั่นก็คือเราสามารถเลือกโฟกัสได้หลังจากที่เรากดชัตเตอร์ไปแล้ว เอ่อ อารมณ์ของภาพเนี่ยมันก็จะออกมาแตกต่างกัน แล้วก็วิธีการเล่าเรื่องก็จะแตกต่างกันเหมือนกันนะคะ แล้ววันนี้ค่ะไมค์ก็ได้เลนส์อีกตัวหนึ่งมานะคะ นี่สิบห้ามิลนะคะ เราก็จะลองใช้เลนส์ตัวนี้ถ่ายดูว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเลนส์เลยละกัน นี่ บิดเข้ามาแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะลองมาใช้เลนส์ตัวนี้ถ่ายดูกันว่าจะเป็นยังไง สามารถปรับ F ได้นะคะ ตรงเลนส์ เราก็เริ่มกดกันที่ตรงนี้เลยนะคะ มีปุ่มกด Post Focus ให้ปุ๊บ ก็จะมีให้เลือกนะคะ on กับ off ตอนนี้ off อยู่เราก็ต้องเลือกเป็น on แล้วก็โอเค อ่าหมุน ที่สำคัญนะคะ มือต้องนิ่ง แต่ถ้าอยากให้นิ่งๆดีๆ ก็ควรมีขาตั้งกล้องนะคะ จะดีมาก โอเค แล้วก็เลือกได้เลยว่าเราจะเอาข้างหน้าชัดหรือว่าข้างหน้าเบลอนะคะ เรากดได้เลย แต่ไมค์ขอเลือกตรงนี้ละกัน สตรอเบอรี่ตรงกลาง เห็นไหมรอบข้างก็จะเบลอ เสร็จแล้ว สำหรับใครที่ยังไม่ชอบหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าหน้าเบลอหลังชัดนะคะ เราก็มีหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจเหมือนกันนั่นคือฟังก์ชัน Focus Stacking ค่ะ ก็ Focus Stacking เนี่ยก็เป็นการทำให้ภาพทั้งภาพเนี่ยชัดหมดเลยนะคะ หรือว่าเราสามารถเลือกโฟกัสเฉพาะจุดก็ได้เหมือนกันนะคะทำไม่ยากเลยค่ะ เราก็เลือกไปที่รูปเดิมเมื่อกี้ที่เราถ่ายนะคะ กดตรงนี้ แล้วก็มุมขวาบนค่ะ ก็จะมีปุ่มให้กดแล้วก็กดนะคะ อันนี้ก็จะมีสองอย่างให้เลือกนะคะ auto อันนี้ก็จะเป็นภาพเนี่ยชัดหมดเลยเหมือนกันทั้งภาพนะคะ Range อันนี้นะคะก็จะเลือกเฉพาะจุดเราจะเลือกแบบชัดทั้งภาพก่อน ก็กดอันนี้ แล้วก็กด yes เป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมภาพที่ออกมาก็จะชัดทั้งหมดเลย นี่ ชัดหมดเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะที่เราจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะคืออีกแบบแบบข้างล่างนะคะ แบบ range กดแบบเดิมนะคะ แต่เราจะเลือกอันนี้ปุ๊บ แล้วก็เลือกสมมติจะเอาแค่ตรงเนี้ย แล้วก็ลากนิ้วมาเลยค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้อ่าแล้วเราก็กดโอเค แล้วก็ yes นะคะ แล้วก็รอโหลดค่ะอ่ามาแล้วเสร็จแล้วนี่เห็นความแตกต่างไหม สวยงามค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากเสียเวลานั่งทำในคอมนะคะ เราสามารถจบได้ที่ GF9 ตัวนี้ค่ะ ง่ายๆ ไม่ยากเลย มาอีกหนึ่งความพิเศษของเจ้ากล้อง GF9 ตัวนี้นะคะ นั่นคือ Creative Control Filter นั่นเอง ในตัวนี้ค่ะ เรามีฟิลเตอร์ให้เลือกมากมายเลยนะคะ ก็จะทำให้ภาพเนี่ยดูมีสีสันแล้วก็มีเรื่องราวมากขึ้นนะคะ ในหนึ่งภาพเนี่ยถ้าเปลี่ยนฟิลเตอร์ไปเรื่อยๆ ภาพก็จะให้อารมณ์ที่แตกต่างกัน แล้วก็การเล่าเรื่องเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะคะ ฟิลเตอร์ที่ไมค์ชอบนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เลยแฟนตาซีค่ะ เจ้านี้ เดี๋ยวจะลองถ่ายดูนะคะ ก็จะได้เป็นขนมจานนี้ในโทนสีฟ้านะคะ แล้วอีกฟิลเตอร์หนึ่งที่ชอบมากเลยก็คือ Sunshine อ่ะ คือเราสามารถเลือกแสงอาทิตย์ของเราได้นะคะ ว่าเราอยากได้แสงโผล่มาตรงไหนมุมไหนนะคะ หรือว่ากว้างหรือว่าแคบแค่ไหนดวงอาทิตย์ของเรา แล้วก็ถ่ายอ่าสวยงาม และนี่ก็คือสองฟิลเตอร์ที่ชอบมากๆของกล้องตัวนี้ค่ะ พูดถึงการใช้กล้องตัวนี้นะคะ ในระดับ โฟร์ เค เนี่ยไม่ได้มีแค่ภาพถ่ายที่เป็นภาพนิ่งเท่านั้นนะคะ เรายังสามารถถ่ายเป็นแบบวิดีโอได้ด้วย หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า โฟร์ เค วิดีโอนะคะ วิดีโอที่ได้มาเนี่ยก็จะมีความคมชัดกว่าวิดีโอปกติถึง สี่ เท่าเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเรายังสามารถเอ่อเอาทั้งรูปภาพแล้วก็วิดีโอนะคะ ลงโทรศัพท์มือถือเราได้ง่ายๆเลยสำหรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi จากกล้องนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ เราจะมีตัว Wi-Fi ให้อยู่แล้วบนมุมขวาบนกดเข้าไปเลย ผ่านแอปนี้เลยนะคะ Panasonic Image App ค่ะ นี่อันนี้คือ Connect เสร็จแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากโหลดเป็นภาพถ่ายธรรมดาเนี่ย แล้วก็กดที่ Transfer Image ค่ะ แต่ว่าถ้าจะโหลดเป็นวิดีโอแล้วก็กดที่ Snap Movie นะคะ พิเศษไปกว่านั้นค่ะ เรายังสามารถตัดต่อวิดีโอนะคะ ได้ผ่านแอปนี้เลยง่ายๆนะคะ สามารถตัดต่อได้ทั้งวิดีโอสั้นหรือยาวนะคะ แล้วก็ใส่เพลงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดู มีเพลงให้เลือกเบอร์สองแล้วกัน อลองเพลงดูเนาะ นี่ ก็จะเป็นวิดีโอที่เราถ่ายนะคะ แล้วก็รวมกันเป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็สามารถแชร์ลงโซเชียลเน็ตเวิร์กของตัวเองได้ ไม่ยากเลยค่ะ ความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งของกล้อง GF9 ตัวนี้นะคะ นั่นก็คือสามารถชาร์จผ่านสาย ยู เอส บี หรือว่า power bank ได้เลยค่ะ เวลาเราถ่ายรูปเยอะๆนะคะ แล้วแบตจะหมดเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าสามารถชาร์จกับ power bank ได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะลองสาธิตการชาร์จให้ดู เปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็เสียบที่ช่อง ยู เอส บี ช่องล่าง เสียบแบบนี้นะคะ แล้วก็ชาร์จกับ power bank ได้เลย แบบนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆสังเกตที่ไฟแดงตรงกล้องอันนี้นะคะ ถ้าไฟแดงขึ้นเนี่ยแสดงว่ากำลังชาร์จอยู่ สะดวกสบายมากนะคะ เวลาจะเดินทางไปไหนอยู่บนรถเนี่ยก็สามารถวางชาร์จได้ง่ายๆเลยค่ะ และนี่นะคะคือกล้อง Panasonic Lumix GF เก้า กล้อง mirrorless รุ่นแรกจาก Panasonic นะคะ ที่มีความคมชัดระดับ โฟร์ เค จะบอกว่ารูปถ่ายดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอีกแป๊บหนึ่งก็ต้องขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ ยังไงก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะดูการรีวิวกล้องรุ่นอื่นนะคะ ก็สามารถติดตามได้ในรายการ Look at Me ทาง Big Camera นะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณร้านเอมมี่ค่ะ ที่พระรามเก้าซอย สี่สิบเก้า มากๆนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้มาเนี่ยได้ถ่ายรูปสวยๆในวันนี้นะคะ แต่ยังไงก็ต้องขอตัวลาไปถ่ายรูปก่อนนะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ